Make benefit from games.
สวัสดีครับ พบกับลุงพีอีกแล้วนะครับ ในเกม Confuse Minecraft ภาคสองครับ เราก็อยู่กับเจ๊ก๊อฟเหมือนเคยเหมือนเดิมเออ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยน่ารักอีกแล้ว
เสียงหวานหน่อยเสียงหวาน
เย้เย้เย้
ต้องขอทดลองดูก่อนนะกำลังงงๆยังงงอยู่เลย
งงอะไรอีกเจ๊เจ๊อย่าลงเจ๊เจ๊อย่าเดินลงไปตรงไอ้ลาวาแล้วกัน
ลาวาอ่ะฮะอยากขุดต่อ
เออ อุตส่าห์ อ่ะอุตส่าห์ปิดทางให้แล้ว
มีคอมเมนต์ของน้องๆ บอกว่าให้สร้างแบบสามคูณสามแต่ว่ารู้สึกว่ามันเล็กไปสำหรับลุงพีและเจ๊ก๊อฟในความคิดของพี่นะ
ครับ ว่า เออก็เจ๊ก๊อฟก็อยากขุดต่อเจ๊ก๊อฟก็ขุดทางนี้ลงไปเรื่อยๆเลย
ได้ได้
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ขุดไอเอาหินก่อน ได้หินเยอะเท่าไหร่ก็เดี๋ยวพี่ทำกล่องไว้ด้านบนแล้วกัน แล้วเจ๊ก๊อฟก็เอาหินมาวางไว้ในกล่อง
อือฮึ
แล้วก็ช่วยๆกันขุด เดี๋ยวพี่ออกไปดูด้านนอกก่อนว่าด้านด้านนอกเนี่ยมันสว่างหรือยัง อ๋อตอนนี้ได้เหล็กมาสิบสี่อันแล้วครับ
ได้ อ่าฮะ
เดี๋ยวพี่เจอแกะฮะ
สรุป สรุปแล้วเหล็กมันเอาไว้ทำอะไร
เออก็คือเอาไว้ทำพวกเครื่องมือเหมือนกันแหละ แต่เป็นเครื่องมืออัปเกรด ก็จะเป็นขวานเหล็กที่ขุดเหล็กอะไรอย่างเงี้ย ไป เมื่อกี้เมื่อกี้เจ๊ก๊อฟบอกว่าอะไรนะ เมื่อกี้เจ๊ก๊อฟบอกว่าอะไรนะ เฮ้ยหมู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 อย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวเป็นหมูย่างเลยอยู่หมูย่าง
จะ อยากเป็นหมูปิ้งอะสิ
นี่อย่าลงเจ๊ก๊อฟไม่ดูแลสัตว์เลี้ยงเจ๊ก๊อฟเลย
อุดมานี่แล้วอุดอุดโอ้ยเจ้านายผมอยากเป็นหมูปิ้งมากกว่าเป็นหมูธรรมดานี่ครับมันบอกมา
น่ะ ไม่หรอกว่า
จะบอกว่าถ้า ถ้าสร้างคอนโดไม่ได้ก็จะไม่เลิกเล่นไอ้ยะ
จริงดิ
จริง
นั่นคือนั่นคือเป้าหมายของเจ๊ก๊อฟใช่ไหมฮะ
ก็อยากสร้างคอนโด
อืม ภายในเดือนเมษายนนี้นะฮะ ก็ถ้าเจ๊ก๊อฟสร้างคอนโดไม่เสร็จก็ต้องรออีกทีหนึ่งก็เดือนเกือบเกือบสิ้นปีนี้ครับ
<laughs> อ่าฮะ
เพราะว่าเจ๊ก๊อฟเขาจะบินชิ่วไปดอยชลันแล้วครับ
ได้ ดอชแลน
นะหัวก็โว
พูดดอชแลนแล้วก็นึกถึงปืนใหญ่เลยใครเคยเล่นบ้างเล่นเลย
ดอยชลันไฟท์เนี่ย
Rolling Thunder
ยูริแล้วนี่ยูริแล้ว
เลยผลล่มกระโดดอย่างเดียวเลยโอ้โห
เล่นเป็นแต่อเมริกาไงยูริอ่ะ
อ่าฮะแล้ว
อูดอูดเจนี่อิสระ freedom มากเลย
ปล่อยไป
ไม่มีห่วงโซ่แบบล็อกมันไว้อะปล่อยให้มันเป็นอิสระอยู่
ใช่ ชีวิตเราเราก็ต้องการอิสระคนอื่นก็ต้องการเหมือนกันนะ
นะ อ่านี่คลิกขวาคลิกขวานี่กล่องนี่คลิกขวา
กล่อง นะ
นี่นี่กล่องอยู่นี่นี่กล่องอยู่นี่นี่
ไหนอ่ะ
อันนี้นี่
แล้วกล่องกล่องไหนอ้าว
นี่คลิกขวา
นั่นอะไรอ่ะ
คลิกขวาเออแล้วก็เวลาจะเอาของเข้ากล่องก็เอ่อกดลากคลิกซ้ายแล้วก็ลากเข้าไปเอาเข้าไปมีวิธีหนึ่งแบบรวดเร็วก็คือกดชิปค้างแล้วกดคลิกซ้ายของที่อยู่ในตัวเรามันก็จะเด้งเข้ากล่องทันทีเลย
อ่ะฮะ แล้วก็ไป ชิดซ้าย
เออแล้วคลิกซ้ายค้างนะแล้วกดคลิกซ้ายที่ของที่อยู่ในตัวเราอ่ะ
อือฮึ อือฮึ
ก็มันจะเข้ากล่อง
อ๋อ
เออเห็นป่ะเช้าแล้วเช้าแล้วเย่
เช้า อ้าวอุ้ยมีหมอกด้วยอ่ะ
เย่ มีอะไรนะ
หมอกใช่ไหมใช่หมอกไหม
เจ๊ก๊อฟเห็นหมอกอยู่คนเดียวพี่ไม่เห็นนะ
อ้าวเหรอ
คือพี่ปรับให้แบบว่าพี่เห็นแบบกระจ่างแจ้งเพื่อแบบปกป้องเจ้ไงถ้าเจ๊ก๊อฟปรับปรับหมอก
ใช่สิคุณผู้ชม ลุงพีนะปรับแบบว่าโอ้โหของตัวเองสวยมากอ่ะ
ก็คอมพิวเตอร์คุณอ่ะมันไอ้นี่แล้วว่า โอ๊ยโอ๊ยเกิดอะไรขึ้น
อย่านะอย่าว่าคอมพิวเตอร์เรานะลุงพีหิวแล้วเอาอุดอุดมาปิ้งได้ปะ
ไม่ได้นี่เอาไปนี่มีอุดอุดของตัวอื่นอยู่อุดอุดอื่นอยู่นี่เนี่ยคนละชิ้น
ไหน มา อ่ะ อ่ะฮะแล้วไงต่อ
อ้าวเอ้ยสองชิ้นนี่พี่เพราะพี่กินไปสองชิ้นแล้วอ่าแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเนื้อเปลี่ยนเป็นเนื้อแล้วเราก็กิน
แล้วไง นะ โอ้โห
คลิกขวาค้างนะกิน
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ
นะดูซิการกินข้าวครั้งแรกของเจ๊ก๊อฟดูซิจะประสบความสำเร็จไหมอ่ะ
โอ้โห มือปลามาก
เลอ เลอด้วยอ่ะโอ้โห
เป็นผู้หญิงยิงเรือ
ยิงยิงเรือโอ้โอ้โหถ้าพี่มีเรือเจ๊ก๊อฟจะยิงเรือพี่ไหม
ชายพายเรือเรือ แต่ก็ไม่รู้ว่าความหมายของมันมาจากคนใดถ้า ชม ทราบความหมายของมันนะ
คืออาจจะเป็นว่าสมัยก่อนเมื่อแม่นาง
เราคนไทยแหมแม่นาง
อะไรก็สมัยก่อนเมื่อ
นางปริก
นางปริก
ชื่อโคตรไทยเลย
สมัยก่อนนางปริกกับนายแมนเนี่ยก็เอ่อนายแมนเนี่ยเขาชอบเอ่อมีเรือเขามีเรือแล้วนายแมนเนี่ยเป็นทหารนะฮะ
นาง อืม
แล้วนายแมนเนี่ยเป็นทหารแล้วอย่างที่รู้ครับนายแมนพอเป็นทหารเนี่ยจากบ้านจากจากบ้านไปไกลๆไปรบเนี่ยก็คิดถึงเมียนะแต่ระหว่างนั้นเนี่ย
อืม
หาเมียไม่ได้นะคิดถึงเมียทำอะไรไม่ได้ก็ไปเจอสาว
อืม
ขายเรือ นะครับเจอเจอสาวขายเรือชื่อว่านางปุ๊ก
อืม อืม
ก็
เออเข้าเรื่องเถอะ
ไม่ก็อธิบายก่อน
มันไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
เออ
ถ้าท่านคุณผู้ชมคนไหนทราบว่าความเป็นมาของคำว่าผู้ชายพายเรือกับผู้หญิงยิงเรือนี่มันมาจากไหนนี่บอก
นั่นแหละ ก็พีอยากจะเล่าแบบฉบับพีเข้าใจว่าแบบว่าโอเคเอาแบบว่าเนี่ยนายแม้นเนี่ยมันนอกใจแล้วก็ไอ้นางนางปรักนางปริกเนี่ยมันก็หยิบปืนของนายแม้นมายิงเรือไงเรือก็ล่มเนี่ยผู้หญิงยิงเรือ
อ๋อเออเออแล้วผู้ชายก็เรือเฮ้ย
โอ้ยฝนตกเข้าบ้าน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 
ตู้เย็นยัง เข้าบ้านอย่างเดียว
เข้าบ้านเข้าบ้าน ดีนะผมผมยังไม่ได้ทำประตูเนี่ย
หาทำข้าวไม่เจอ เขาอยู่ไหน
นี่อยู่นี่ <laughs> นี่
ไหนอ๋อ โอเค เข้ามางั้นเรามา ข้างล่างให้มันเป็นอาณาจักรใหญ่ๆดีกว่าเนาะ
อืม โอเคเดี๋ยวทำที่ขุดหินก่อน
เอาเฮ้ย
อะไร
ทิ้งดาบใหม่เนี่ย เอ้ยเมื่อกี้ทำไมเราเรากดทิ้งดาบเฉยเลยอะ
ก็กด คิว ทิ้งดาบไง ก็กดคิว
อ๋อ
ทิ้งของอ่ะของทุกอย่างอ่ะไอ้ยก๊อฟหมูเจ้หายไปไหนอ่ะ
อุดอุด
เอออูดอูดนั่นนะอูดอูดเจ้ไปไหนอ่ะ
ที่อยู่ที่ลาวารู้สึกว่ามันอยากจะเป็นหมูปิ้งอะ
อ้ายเข้ามาเข้ามาเข้ามาเร็วเจ๊ก๊อฟเรียกอูดอูดเร็วให้เข้ามาเร็ว
เกิดอะไร อุดไม่เอาครับผม อยากเป็นหมูปิ้งบอกงี้
ได้ได้ <laughs> โอ้ยนั่นมองหน้ามันมองหน้ามันหน้าทำตาหวานนะ
เฮ้ยทำไม ลุงพีตัวไหนนะที่ใช้ขุดหิน
pickaxe เอ้ยอย่าลูกเอ้ยอย่าลูกเอ้ย pickaxe ฮะชื่อว่า pickaxe ครับ
อ่าเห็นไหมหมูอุดอุดมันตามเจ้มาเห็นป่ะเนี่ย
อืมเห็นแล้วล่ะปิดทางไว้เลยตรงนี้
เออ มาอุดอุดระวังนะเดี๋ยวขุดเจอลาวาอีก
โอ้เจ๊ก๊อฟกับหมูของเขา อยู่ด้วยกันติดตัวกันติดกันหนึบเลยดูดิ
ใช่
มองกันนะดูดิเขามองเจ๊ด้วยเมื่อกี้
อืมอุดอุดมาเรามาขุดช่วยกันดีกว่า
คิดคิดถึงแจ้
แล้วแจ้มันอยู่ไหนนะแจ้แบ้
เดี๋ยวรู้เลยพอแจ้มาปุ๊บเจ๊ก๊อฟเจ๊ก๊อฟโดนแจ้ชวนแจ้คุยอ่ะรับรองเดี๋ยวแจ้โดนโดนแจ้ชวนคุยอ่ะ
ได
เจ๊ตอ้บไม่ทันหรอก
มา คุยกับน้องคุยไม่รู้เรื่องจะคุยกับไก่รู้เรื่องไหมเนี่ย
เฮ้ยอย่านะแจ้เขามีสติปัญญาเลิศ
เฮ้ย ไอ้นี่หายหมดแล้วอ่ะ
อะไร
ไอ้ที่ขุดหิน
เฮ้ยเดี๋ยวผม
ทำ
เอาเอาของผมไป
โอ้ยเอาให้แต่อันเก่าๆอ่ะ
อันใหม่เพิ่งตีไปหนึ่งอันดูดิหลอดเขียวเต็มเลยดูบ้างโถ่ย
เดี๋ยวนะตอนนี้ดูคอมเมนต์เนี่ยมันมีหลายคอมเมนต์มากที่บอกให้สร้างบ้านแบบ น้องศิวดลนะ
อ่าครับ
ว่าลองสร้างบ้านแบบแปดคูณแปด
ว่า อ่า
ชั้นสองเนี่ยแปดคูณสี่
ครับ
แต่หน้าแปดคูณแปดนี่น่าจะพื้นที่ใหญ่อยู่นะ
คือคือแปดคูณแปดง่ายๆคือเนี่ยเราใช้หินสร้างบ้านไงเจ้เนี่ยเราขุดหินใต้ดินให้หมดเลยคือว่าง่ายๆเนี่ยคือใต้ดินบ้านใต้ดินของเราใช่ป่ะพอเราขุดเอ่อ resources ของทรัพยากรได้เยอะแยะแล้วเราก็จะขึ้นไปด้านบนกันแล้วไปสร้างบ้านด้านบนกัน คือเอาง่ายเราเอาหินให้ได้เยอะมากที่สุดอะเอาให้ได้เป็นแพ็คให้เต็มอุ้ยเจ้
อ๋อ อ๋อ sorry I'm so sorry <laughs> อุ้ยดูทำไมต้องมองหน้างอนอย่างนั้นน่ะ เราไม่ได้ตั้งใจนะ เวลาคนเราที่ทำอะไรผิดแล้วตัดสินใจขอโทษนี่จะสบายใจกว่าที่ต้องเก็บความรู้สึกผิดเอาไว้นะเด็กๆนะเหมือนประสบการณ์จริง
อืม เนี่ยคุณผ่านมาเยอะไง ผ่านมาเยอะ
แหม เด็กๆก็ถามอยู่เจ๊ก๊อฟอายุเท่าไหร่ อายุก็ไม่เยอะนะแต่ก็
สอง สองสองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หน้าแก่ใช้ได้ หลัก
คือยี่สิบยี่สิบอัพแล้วกันนะ
อ่าหลักสองหลักสองยังไม่ถึงหลักสาม ถ้าถึงหลักสี่ก็ใกล้วิภาวดีเลยตรงนั้นแปลกเปล่าวะ
เอ้ยไอ้มืดคุณตบอะไรมันตบไฟทำไมแล้ว
ก็ไม่รู้ ทำไมยิ่งขุดยิ่งเล็กนะเนี่ยทางฮะ
มันเป็นทางเดี๋ยวผมมีเทคนิคครับเดี๋ยวผมจะพาพี่ไป วาย สิบสอง
คือเออคืออะไรอ่ะน้องเห็นมี มี เด็ก
มันมันเป็นแหล่งรวมรวมแร่กับรวมซอมบี้ฮะ
พาไปไป
นี่ขุดทางเดียวกับผมดิ
นี่ไง
นี่ไม่ใช่ไหมหมายถึงเออก็แล้วแต่พี่ขุดเหมือนผมเลยขุดตามผมมาเอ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 าไฟมาให้ผมก่อน เอาไฟมาให้ผมก่อนเร็ว
โยนเลยเหรอ
โยนมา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 
How can I do แล้วโยนไปเนี่ย
Q Q press Q
Place Q โอเค ไปจุดไฟไฟ
คุณผู้ชมฮะเรามีนโยบายครับมีนโยบายจะมาบอก
มันจะโยนไปแล้ว
อ่า นโยบายนโยบายของเรานะฮะคือผมได้ทำการหารือกับพี่สาวของผมนะครับ ว่าเออโทษ ว่า เอ่อว่าตอนกลางคืนเนี่ยเราจะ speak English กันครับ
แต่ขอออกตัวก่อนว่าพี่ก๊อฟก็ไม่เก่งเท่าลุงพีนะ พูดได้ snake snake fish fish
คืออะไรฮะงูงูปลาปลา
งูปลาปลา
<laughs> โอ้
ได้แค่นั้นแหละ
อืม
แต่ก็สื่อสารรู้เรื่องอยู่
ครับ
ไม่มากก็น้อย
คุณทำงานกับฝรั่งคุณโอ
เขา
้
เขาเขาถามทางเราก็ตอบได้ว่า โอ้โห sorry I don't know
up to you up to you
นั่นแหละ มีนโยบายว่าจะ speak English กัน
แต่แต่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มตอนไหนนะฮะ มีคนบอกว่าอยากเห็นหน้าพี่สาวผม
ถ้าพี่เล่นไปเรื่อยๆ แล้วรู้สึกว่า เอ้ย มันถึงเวลาแล้ว
อืม
ก็จะให้เห็นหน้านะจ๊ะ
อืม
แต่ถ้ามันยังไม่ถึงเวลาก็ฟังแต่เสียงไปก่อนแล้วกันนะ
อืม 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 ผมผมเอ้ยได้ยินเสียงซอมบี้แล้ว
สอนทำให้หน่อยสิ ทำที่ขุดเนี่ย
เฮ้ยเจอถ่าน
เอามาให้หน่อย
เจอเสียงซอมบี้แล้ว คุณอย่ามาหาผมนี่น่ากลัวคุณอยู่ดีคุณมา อ่ะ
แบะอุ้ยอุ้ย เสียงซอมบี้อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเจอเหล็กคุณเจอเหล็กก็ได้เอ้ยโชคดีเนี่ย
ไหนเหล็กอยู่ไหน
นี่ไงเหล็ก
ไหน
นี่ไงเหล็กเนี่ย
ไม่ก็ไม่มีที่ขุดแล้วอ่ะ
มาเดี๋ยวผมทำให้
เร็วเร็ว
เออมา
เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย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 ผมได้ยินเสียงเหมือนใครตกใครตกลาวาเฮ้ยเจ้
เฮ้ยอะไรอ่ะ อุดอุดเหรอ
นี่โอ๊ตโอ๊ตอยู่นี่
เฮ้ยอุดอุดหายอ่ะ
โอ๊ตโอ๊ตอยู่นี่โอ๊ตโอ๊ตอยู่นี่โอ๊ตโอ๊ตอยู่นี่อยู่นี่โอ้โหนะ
นี่ขนาดเราสูญเสียสิ่งที่เรารักยังไม่แบบเจอกันเดียวอ่ะ
โอ้ย โอ้ยใครตีตูดโอ้โอ้ความหิว
แต่นี่
โอ้ยโอ้ย
พูดพูดจะทำอย่างนั้นลูกโหตรงนี้ทำเป็นอ่างจากุซซี่ได้ปะ
โอ้ ฮะ
ทำเป็นอ่างจากุซซี่ได้ปะ
โอ้
โอ้ยโดนหมูกัด
ไม่ใช่พี่หิว
เอาแล้วไงอ่ะเฮ้ยอย่ากินอูดนะ
ถ้าอยากถ้าอยากทำละโอ้
นั่น ลอยน้ำเลยเป็นไงล่ะอูดจมน้ำแล้วนั่น
ไม่ไม่เป็นไร
นั่น
ไม่เป็นไร
เฮ้ย
เดี๋ยวเราเกี่ยวมันขึ้นมาได้แล้วเรามีเบ็ดตกปลา
ปลาที่ไหนเรามันเป็นหมู
โอ้ เดี๋ยวเราจะทำไร่ทำนาในนี้แล้วกันเจ๊ก๊อฟมีดินไหมโอ้
เหรอดินเป็นยังไงอ่ะ
เจ๊ก๊อฟถ้าพี่ตายเจ๊ก๊อฟอยู่คนเดียวนะเออ
จะมีความสุขฉลองสิบปี
โอ้พี่ที่แสนดีมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเนื้อซอมบี้ไงเออ
dirt ดินเนี่ย dirt ปะ
ใช่
dirt ถ้าคำว่า dirt เนี่ยแปลว่าดินแต่ถ้า dirty มีตัว y ด้วยเนี่ยจะแปลว่าสกปรกใช่ปะ
เออ
ทำนายยังไงอ่ะอย่างนี้เหรอ
เออวางวาง
อ๋อ แล้วก็แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตัวไหนเป็นนาตัวไหนเป็นเอ้ยเป็นข้าวเป็นนา
ก็เราก็ต้องทำไอ้ไอ้ stone hoe อะที่พี่บอกอะ
เฮ้ยน้องพีหายไปไหนอะเมื่อกี้อ๋ออยู่นี่
ผม
หายค่ะ
โดนละอองละอองเหม็นเหม็น
เฮ้ย ซีดอยู่อะแต่ไม่รู้ว่าซีดอะไรอะ
นั่นแหละ seed นั่นแหละ seed ปลูกข้าวแหละเคพี่ทำที่ท่านที่ทำนาแล้ว ถอยปลูกเลย
แล้วโย
นั่นแหละ
น
ปลูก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 ให้เยอะที่สุด
นี่พี่คิดถึงเฮเดเลยเนี่ยอยากจะบอกว่าคุณผู้ชมตอนนี้เจ๊ก็เล่นเฮเดอยู่โหติดอย่างหนัก ตื่นเช้ามาทำอะไรโอ้โหปลูกผักจาเก็บผลิตภัณฑ์โอ้โหแม่เจ้า
นี่แหละอันนี้แหละ ของจริงเลยเฮ้ยโอ๊ยอย่าอย่าเข้ามาย่ำ
ปลูก กินนะ ไม่ได้นะแล้วนี่รดน้ำได้ด้วยเหรอ
มันน้ำมันดูดจากพวกนี้เอาเอง
อ๋อ
แล้วต้องใช้ไฟมากๆให้มันเจริญเติบโต
เหรอทางนั้นก็ต้องติดไฟใช่ปะ
อือฮึ
มา ไฟติดเอง
แปะรอบๆด้านบนนะอย่าแปะตรงพื้นนะแปะรอบๆเอา
เฮ้ยใครขว้างพี่ขว้างเหรอ
เอา จะโยน โยนทำไมแล้ว
ผมไม่รู้กดโดนจะเดินอ่ะกด W กับ Q มันใกล้กันนี่นะ
อย่ากระโดดเหยียบผลผลิตนะถ้ากระโดดมันจะทำให้ผลผลิตเสียหาย
ใช่
อืมฮึ
อ๋อก็กดไฟไม่ติดแล้วไฟหมดแล้วไปแล้ว
อ่า
แล้วไฟนี่ไปหาได้ยังไงนะ
ก็ถ่าน
อ๋อเอ้ยชาโคมี
โอเคเดี๋ยวพี่ทำที่ขุดก่อน
แล้วทำ ทำยังไง
เดี๋ยวทำที่ขุดก่อนโอ้โหรู้สึกว่าเสียงซอมบี้เต็มเลยเนี่ย
ใช่เหรอ
โอ้โห
ดูหน่อยส่องโอ้ซอมบี้มันไม่ตายด้วยใช่ไหม
เจอย่ามา
ไม่
ใกล้กับหน้าพีดิจะจูบกันแล้วเนี่ย
ตก แย่ เนี่ยเหมือนลูกเห็บเลยอะ
ลูกเห็บอะไรน้ำฝนตกไม่ใช่ลูกเห็บปะโถเอ้ยถ้าลูกเห็บปันนี้ออกไปไม่ได้แล้วดิ
เอ้านี่อย่าบอกนะไมครับก็มีลูกเห็บ
มันไม่มีตอนนี้ยังไม่มีถ้ามีก็ดี <laughs> คงแบบท้าทายยิ่งขึ้น
มา โอ้โหนี่ นี่เราทำอะไรกันเนี่ยอุโมงค์สุด
ไปเดี๋ยวพี่จะทำที่ขุดที่ขุดเหล็กแล้วนะเอ้ยทำที่ขุดหินก่อน
งั้นจะ ขอไปวายสิบสามเลยแล้วกันนะ
ทำที่ขุดเหล็กไว้ก่อนนะคุณผู้ชมเพราะว่าจะได้เผื่อเจอ diamond โชคดีโอเคแล้วก็เก็บเหล็กมีเพชรด้วยมีเพชรแล้วมีทองมีเยอะแยะ
มีด้วยเหรอคอน ทองไอ้ยะ
โอเค อะไรขุดทอง
มีทองด้วยไหมเหรอมีเพชรมีทองมีทับทิมปะ พลอย
มีเอ้ยไม่มีมี emerald
เอมโมมรกตอ่ะฮะ
มรกต อืมโอเค
มรกตก็ที่ใช้ทอดไข่เจียวปะ
ไอ้
เงียบเลย Aaron ได้
เนี่ย iron ถ้าแบบถ้าแบบที่เจ๊ก๊อฟถืออยู่เนี่ยจะเป็น iron มันจะวางมันจะปนปนเปอยู่กับหินแบบนี้แหละ
ไม่แล้วมันจะใช้ทำอะไรได้
ก็ไปแปรรูปก่อนคือเรามี furnace คือมีเตาเราเอาไอ iron เนี่ยไปแปรรูปเราก็จะได้ iron แบบว่า iron เนี่ยไง
แมน
อุ้ย อุ้ย เจ๊ก๊อฟไม่ไม่ต้องขุดลงไปแล้วนะเจ๊
นี่ไฟก็ไฟที่ อ๋อทำไมอ่ะ
เจ๊ก๊อฟขุดขุดขุดอย่างนี้ไปเลยเจ๊ขุดแนวอย่างนี้เลยแนวตรงไปเรื่อยๆเลย
เอ๋ คุณยัง ฮะ
เออขุดแนวอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลย
เพราะว่ามันถึงวายสิบสามแล้วเหรอ
อ่า วาย สิบสอง วาย สิบสอง
แล้วตอนนี้วายวายไหนแล้วเนี่ยนั่นนั่นทานทานทาน
วายสิบสอง
เริ่มเริ่มดูเป็นแล้วเริ่มดูเป็นแล้ว
อืมอืม เฮ้ย จำจำ
ลืมเลยทำไม
ฉันเจอถ้ำ โอ้ยอู้อู้อู้
ไอ้ค ไอ้คำคำที่ลุงพี
อู้ลาวาอู้อู้เกือบเกือบแล้ว
ไอ้คำที่ลุงพีพูดว่าจำจำเนี่ยมันเป็นฉายาที่ลุงพีเรียกเจ้เอง มันไม่รู้มันไปสรรหาคำนี้มาจากไหนนะไอ้จำจำเนี่ยไม่เข้าใจเหมือนกัน
จับ
เอออยากถามมันทำไมอ่ะเฮ้ยอะไรแดงๆวะ
อะไรฮะ
พี่อะไรแดงๆอ่ะ
อะไรครับ ไหนครับ ไหนฮะ
เนี่ยขุดไปมันก็ไม่แตกอ่ะ
อ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผมขุดเองโอ้ยโอ้
โคตร
โอ้ผมเหลือสองหัวใจแล้วนะผมเหลือสองหัวใจแล้วนะถ้าผมตายที่เออโอ้โทษที
ตี เหรอ โอ้โหแล้วยูทำอะไรเนี่ย มันคืออะไรอ่ะ
<laughs> ไม่ผมเหลือสองหัวใจแล้วไม่ผมขุดให้ไงผมใช้ที่ขุดเหล็กขุดไง
ไม่แล้วแดงๆนั่นคืออะไร
เป็น redstone ไงอย่างที่ผมบอกไงแผงวงจร อย่างเช่นเราจะทำกับดักอย่างจะให้ตัวสัตว์ประหลาดตัวไหนเดินมาบริเวณนี้เหยียบกับดักปุ๊บก็จะ ระเบิดอะไรเงี้ย
อืม วาย สิบสองใช่ไหมได้ได้แล้วนี่ที่เราอยู่กันเนี่ยเราหาอะไรเนี่ย
โอ้ เราหาแร่ครับตอนนี้พีได้อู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 ้
เป็นไรอ่ะ
อู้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 
เห็นหาไม่เจอพีอยู่ไหน
ลาวาฮะลาวา
อ๋อ ลุงพีอยู่ไหนนี่
โอ้โอ้โอ้ยาอย่าเอาของไปโอ้ลาวาลาวายาโอ
ได้ยินแต่เสียงอ่ะ
้ มันเอาเหล็กเราไปแล้วอะ
เอาเลกอะนะ
มัน
ไหว
ลาวามันดูดเหล็กไปแล้ว
ไม่ได้หาได้ง่ายๆนะ
มัน
อุ้ยเจอทองอ่ะลุงพี
ไหนโอ้โหไม่ได้หาได้ง่ายๆคุณเจอแบบแป๊บเดียวแจ็คพอตแตกเลย
เนี่ยทองตึมเลย
รอผมก่อนอย่าเพิ่งขุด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 ผมกำลังเผชิญกับเอ่อไอ้นี่อยู่
ทำไมอ่ะ
อุ้ย
อุ้ย มันจะมาอุ้ยพร้อมกันทำไมเนี่ย
อืมเอาสิ
พลิกแก๊กพลิกแก๊ก
อืม
ขอขุดต่อแล้วกันนะเจอทอง
อย่าเพิ่งขุดทองนะ
ทำไมอ่ะ
มันจะมันจะขุดไม่ได้มันจะขุดไม่ได้ทองถ้าจะก๊อปใช้ที่ขุดไอ้นั่นน่ะ
อ๋อโอเคโอเค
เดี๋ยวให้พี่ไปขุดให้
โอ้ยเต็มเลยลุงพีมาเร็ว
ไหน เฮ้ยเจะก๊อปเจอทองแล้วเจะก๊อปเจอทองแล้วไหนทอง
ๆนี่ไง
ไอ้ยะ ชีชา
เอานั่นมันของลุงพีขุดได้เหรอ
ก็เป็นที่ขุดเหล็กไงพี่ทำเอาไว้ที่ขุดสำหรับพวกนี้เอ้ยเหล็กอืม
เอาเอา
ต่อไปเราจะเป็นยุคเหล็กแล้ว
ยุคเหล็กแล้ว
อืม
อืม
จะก็ไม่ต้องขุดลึกแล้วนะก็ตรงขุดตรงไปอย่างเดียวเปลี่ยนทิศบ้างก็ได้เปลี่ยนทิศเป็นตรงไปอย่างนี้บ้างก็ได้
ตัวซอย ไม่ใช่บิ๊กแอด
อะ
ฮะ
โอ้นี่ไงนี่ไงขุดตามสไตล์พีเนี่ย
ไหน ไหน
ขุดตรงไปเรื่อยๆเนี่ยก็เจอเลยเห็นไหม
โอเคโอเค
แล้วก็ค่อยขยับไปเรื่อยๆอย่าเพิ่งเดินมุ่งหน้าติดติดหินมันไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแบบว่าเจอดาวาแล้วตกไปตาย
อ๋อ คือขุดไกลๆเหรอ
เออขุดไกลๆเพื่อดูสอดส่อง
เฮ้ยนั่นน่ะสีแดงๆนั่นน่ะ
โอ้ยเลือดผมเหลือเอ้ยหัวใจผมเหลือสองแล้วเนี่ย
ก็แล้วนี่ถ้าเจ๊ใช้ธรรมดาขุดได้ไหมไม่ได้ อ๋อไม่
ไม่ได้พวกนี้ขุดไม่ได้เจ๊ก๊อฟได้แต่ขุดหินเฮ้ยเจ๊ก๊อฟระวังนะอย่าเพิ่งตีพี่ <laughs> กลัว เนี่ยเจ๊ก๊อฟขุดสำรวจไปก่อนเนี่ยเจ๊ก๊อฟขุดติดตัวติดอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเจ๊ก๊อฟก็ยืนอยู่เฉยๆแล้วคลิกซ้ายค้าง
ฮะ ได้ได้ อืม
จนกว่าประมาณเนี่ยอุ้ยเจ๊เจ๊เจ๊อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมูฟมูฟมูฟอย่าเพิ่งขุดขุดเฉพาะทางเดินเดียว
โอเค
ตรวจสอบก่อนโอ้เจอถ้ำพระเจ้า โอ้เจอถ้ำเจอถ้ำ
ถ้ำเหรอที่เรา
กลับก่อนกลับก่อนกลับก่อนไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัยแล้วกลับกลับกลับ
ทำ ทำ
move move move
อยากรู้ว่ามันคืออะไร
fall back
ฮะ
fall back
อะไรนะ
fall back
Fall back I know I know that but อะไรอ่ะ
มันจะมีซอมบี้เลือดผมไม่สามารถปกป้องพี่ได้
ไม่เป็นไรพี่จะปกป้องน้องเองอยู่ไหน
โอ้โหทำอย่างพระเอกเดี๋ยวโดนหนึ่งนัดทีที่ตายเอาแล้วต่อตาผมขำไม่ออกนะครับ
ไหน
ไม่มีไฟแล้วพี่โอ้ยมีอยู่
ไหนเอาไฟมา
โอ้
พี่ปกป้องน้องเอง
อ่ะเอาไปปักเลยนี่นี่ตามมาเราอย่าเพิ่งไปขุดอะไรมากมายเราเปิดทางให้หมดก่อน
ยอมรับเลยคุณผู้ชมตอนนี้เริ่มรู้สึกติดแล้วเกม
เย่
แบบ
โอ้พระเจ้า
ตื่นมาก็ทำนู่นทำนี่ก็ทำอะไรต่อไปเล่นเกมว่ะ
มานี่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  เฮ้ยเราต้องทำมาร์กกลับบ้านนะเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอก เราไปตามของเราเดี๋ยวก็เจอ
ไม่งั้นเดี๋ยว
อุ้ยแร่ได้ฐานเต็มเลย
ผมปิดทางก่อนเอ้ยอะไรคะไว้ไว้
ว้าย
ได้ยินจะก็พูดไว้ครับโอ้ยปลื้มปิติชูใจ
เตะ ตีชูใจเดี๋ยวเตะเลย
ไว้ ฮ่าฮ่า
แหมดูมีความสุขเลยนะลุงพี
ฮ่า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 
<laughs>
เฮ้ยผมไม่อยู่ใกล้คุณแล้วเดี๋ยวคุณตีผมเฮ้ยเรายุคเหล็กแล้วเนี่ยเจ้เนี่ยคุณรวดเร็วเนี่ย
อุ้ยถ่าน
part สองเราลดเรา ยุคเหล็กแล้ว
หรอ
เออ
มันดีไหมอ่ะ
ก็ดีอ่ะมันก็สะดวก ใช้ชีวิตเร็ว
ใช้ชีวิตเร็วๆคนเราใช้ชีวิตเร็วก็ดีนะแต่ว่าให้รู้ว่า
ๆเรารอสร้างคอนโดอยู่
เราทำอะไรอยู่ดีกว่า
อืม
ดีด้วยแล้วก็เร็วด้วยแล้วก็ดีด้วย จะดีที่สุด
เอ้ยยังไง
มีสติ
อ๋อโอเค
อ่าใช้ชีวิตอย่างมีสติ
อืม เอ้า มันก็เชื่อมกันนี่หว่าทางที่ผมมา
นะ สตังค์ก็ดีนะ
เอ๊ะมันอะไรกัน
อะไรลุงพีอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยลงไม่ได้มันสูง
อ่ะนี่ก็ทางนี้นี่
ไหนอะ
มันเชื่อมกันหมดเลย
ตอนนี้อยู่ไหนแล้วเนี่ย วายสิบ
ฮะ ผมกำลังไปหาผมกำลังไปหารอแป๊บหนึ่ง
แล้วเลขสี่อยู่ตรงกลางของแถบเครื่องมือนี่คืออะไร
ไหนฮะ
เป็นเลขตัวหรือ
อ๋อเลเวลครับเลเวล
อ๋อ ว้าวเลเวลสี่แล้วเหรอ
ใช่
ทำไมมันเร็วอย่าง
โอเคเจ้ขึ้นเถอะ
ทำไมอ่ะ
ขึ้นเถอะ
ทำไมอ่ะ
เออขึ้นก่อนเถอะเชื่อเถอะ
ทำไมอ่ะ เฮ้ยแร่แร่
ขึ้นก่อนขึ้นอุ้ยเกือบแล้ว งั้นพี่ไปก่อนนะ
อย่าเพิ่งไปรอด้วย แต่ขูดถ่านก่อนไม่ได้เหรอเผื่อจะได้ มันจะได้มีบางทีมันจะได้มีประโยชน์บ้างไง
อืมเราได้แร่เยอะมากเลยนะครับคุณผู้ชม เราวันนี้เราได้เหล็ก ไม่รู้เหล็กในตัวเจ๊ก๊อฟมีกี่อันแต่ของผมมีสามสิบเจ็ดอัน พอเล่นเกมนี้เป็นเกมอื่นก็เล่นเป็นได้ไม่ต้องห่วง
อ้าวทำไมอ่ะ
เกมยิงปงยิงปืนมันหลักสูตรเดียวกัน ดับเบิลยู เอ เอส ดี เนี่ย
หลักสูตรโอ้โหเรียนจบหลักสูตรมีไปรษณีย์เอ๊ะประกาศนียบัตรไหม
มีครับ
อ๋อออกโดยลุงพี่เหรอ
ได้ ได้จากวุฒอูดเลย
อูดอูดมาไปเดิน อุดอุดขอกขอกอยู่นั่นน่ะไปเร็วๆไวเอออุ้ยมันเชื่อฟังเราด้วยอ่ะ ไป
เฮ้ยไม่ไปตีมันนะ
ตีตีตีทำไม เราเรายึดยึดหลักไอ้นี่อยู่แล้ว
ยึดหลักพูดด้วยคำพูด
อิสระ ถูกเอ้าโอ้แค่นี้ก็โตแล้วนะ
ต้องรอให้โอ้ยเจ๊เออไม่ใช่เต้ตีเออความหิวมันตีเราเออเออเออเจ๊ก๊อฟ
เราไม่ได้ ฮะ
โชคดีเลือด
อย่าบอกนะว่า
เลือดเหลือครึ่งหัวใจแล้ว
ก็กินของดิ
โอ้โหกินอะไรล่ะ
ไม่มีหมูเหรอ
เจ๊ก๊อฟอย่าตีพีนะตีพีหนึ่งทีบีตายเลยนะ
รู้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเราต้องหาทรายด้วยเพราะว่าผมมีนี่อยู่ อ่าเซ็กซ์
มืดเหรอตอน
มีกระบองเพชร
อุ้ยมืด
เจ๊ก๊อฟเอาเอาเอาเหล็กเอาเหล็กเอาเหล็กมาใส่นี่ก่อนเจ๊ก๊อฟไปเปิดโล่ทำไมโอ้ย
เอาเปิดทาง
คุณพร้อมนะ
เนาะ
เอาไอ้เอาไฟไปปักด้วยเอาไฟเอาไฟไปปัก
แล้วไฟอ่ะแต่ว่าใช้อะไรตัดไม้นะ
มีดาบยัง มีดาบยังใจอย่าเอิดอย่าเดินไปยืนโล่กันสิเดี๋ยวมันก็ต่อยตูดหรอก
เดี๋ยวใช้อะไรตัดไม้นะ
มาถ้าไม่มีขวานก็ใช้มือ
ฮะ
<laughs> ใช่ถ้าไม่มีขวานก็ใช้มือนี่แหละเกมคอนเซปต์ใหม่
อุ้ยอะไรแดงๆอ่ะนั่นอ่ะ
เฮ้ยระวังเจ้มันเล็งเจ้อยู่อุ้ยอุ้ยโอ้เจ้มีตายแล้ว
ตัวอะไรไม่รู้โอ้ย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 
<laughs>
โอ้ยของเต็มเลยอะของกระจาย
กำลังกลับไปหาเก็บของให้พี่ด้วยแล้วเข้าบ้านเร็วเก็บของให้พี่แล้วเข้าบ้านเร็ว
ไม่เอา ตายเลยอืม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 
โอเคครับวันนี้ลุงพีคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ใน part ต่อไปนะฮะกับ Minecraft Confuse Confuse Minecraft นะฮะอย่าลืมนะครับเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์มาจากเกมนะครับถ้าใครที่ยังไม่ได้ทานข้าวหรือว่ายังไม่ได้ทำการบ้านนะฮะอย่าลืมทำนะครับแล้วก็อย่าลืมเชื่อฟังพ่อแม่ด้วยนะครับบ๊ายบายครับ